พี่น้องก็จะได้เห็นนะครับอันนี้ก็ที่ขายตั๋วนะครับ อืมมีคนจะมาซื้อตั๋วอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง นะครับ เลยนะครับพี่น้องก็ ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถธรรมดา
ก็ขอนั่งตรงนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ครับขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ ออกมาถ่ายทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาเริ่มต้นจากหัวลำโพงเริ่มต้นจากที่บ้านใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เริ่มจนเริ่มต้นจากที่บ้านใหญ่ นะครับพี่น้องเห็นไหมนี่หัวลำโพงเลยครับ ก็มาถ่ายทำให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนะครับพี่น้อง
สองขบวนกรุงเทพปลายทางสถานี เที่ยวกำหนดเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที กำลังจะถอยตัวลงเรียบในชานชาลาที่เจ็ดค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสาร
ทำคลิปหน่อยอย่าไปเดินทำคลิปมากนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้ ผมก็ได้ทำคลิปหน่อยอย่าไปเดินทำคลิปมากนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้ ผมก็ได้ ก็ขอนั่งตรงนี้ก่อนนะครับพี่น้อง
สองขบวนกรุงเทพปลายทางสถานี เที่ยวกำหนดเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที กำลังจะถอยตัวลงเรียบในชานชาลาที่เจ็ดค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสาร
ทำคลิปหน่อยอย่าไปเดินทำคลิปมากนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้ ผมก็ได้ทำคลิปหน่อยอย่าไปเดินทำคลิปมากนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้ ผมก็ได้นั่งคุยกันก่อนนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ นั่งคุยกันก่อนนั่งเอาแรงก่อนนะครับเดินมากก็เหนื่อยนะครับ นั่ง สวัสดีครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ ออกมาถ่ายทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาเริ่มต้นจากหัวลำโพงเริ่มต้นจากที่พี่น้องก็จะได้เห็นนะครับอันนี้ก็ที่ขายตั๋วนะครับ มีคนจะมาซื้อตั๋วอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง นะครับ นะครับที่ผมพี่น้องก็จะได้เห็นนะครับอันนี้ก็ที่ขายตั๋วนะครับ มีคนจะมาซื้อตั๋วอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับ เลยนะครับพี่น้องก็ ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
เราทราบขณะนี้ขบวนรถธรรมดา
ก็จะเดินออกไปข้างนอกนะครับพี่น้อง เดินออกไปข้างนอกนะครับ นะครับพี่น้องเห็นไหมนี่หัวลำโพงเลยครับ ก็มาถ่ายทำให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนะครับพี่น้อง การทำคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้อง นะครับพี่น้องก็ ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
เราทราบขณะนี้ขบวนรถธรรมดา
สวัสดีครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ ออกมาถ่ายทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาเริ่มต้นจากหัวลำโพงเริ่มต้นจากที่ สวัสดีครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ ออกมาถ่ายทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาเริ่มต้นจากหัวลำโพงเริ่มต้นจากที่นะครับพี่น้องก็ ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
เราทราบขณะนี้ขบวนรถธรรมดา
นะครับที่ผมมาถ่ายทำคลิปแต่หัวลำโพงเอาไว้ให้พี่น้องได้ดูได้เห็นได้ชมกันก็ขอจบนั่งคุยกันก่อนนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ นั่งคุยกันก่อนนั่งเอาแรงก่อนนะครับเหนื่อยมากก็เหนื่อยนะครับ นั่งการทำคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้องการทำคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ ออกมาถ่ายทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาเริ่มต้นจากหัวลำโพงเริ่มต้นจากที่ทำคลิปหน่อยอย่าไปเดินทำคลิปมากนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้ ผมก็ได้พี่น้องก็จะได้เห็นนะครับอันนี้ก็ที่ขายตั๋วนะครับ มีคนจะมาซื้อตั๋วอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง นะครับ นะครับที่ผมทำคลิปหน่อยอย่าไปเดินทำคลิปมากนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้ ผมก็ได้
สองหนึ่งกรุงเทพไปทางสถานี เที่ยวกำหนดเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที กำลังจะถอยขบวนลงเรียบในชานชาลาที่เจ็ดค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสาร
บ้านใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เริ่มจนเริ่มต้นจากที่บ้านใหญ่
กรุณาถอยพ้นเส้นขาวขอบชานชาลาที่เจ็ดค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องก็จะได้เห็นนะครับอันนี้ก็ที่ขายตั๋วนะครับ มีคนจะมาซื้อตั๋วอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง นะครับ
สองหนึ่งกรุงเทพไปทางสถานี เที่ยวกำหนดเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที กำลังจะถอยขบวนลงเรียบในชานชาลาที่เจ็ดค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสาร
พี่น้องก็จะได้เห็นนะครับอันนี้ก็ที่ขายตั๋วนะครับ มีคนจะมาซื้อตั๋วอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง นะครับ เลยนะครับพี่น้องก็ ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
เราทราบขณะนี้ขบวนรถธรรมดา
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับ การทำคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องก็จะได้เห็นนะครับอันนี้ก็ที่ขายตั๋วนะครับ มีคนจะมาซื้อตั๋วอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง นะครับ ก็ขอนั่งตรงนี้ก่อนนะครับพี่น้อง บ้านใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เริ่มจนเริ่มต้นจากที่บ้านใหญ่การทำคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้อง ก็ขอนั่งตรงนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เลยนะครับพี่น้องก็ ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
เราทราบขณะนี้ขบวนรถกำลัง
บ้านใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เริ่มจนเริ่มต้นจากที่บ้านใหญ่การทำคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้องนั่งคุยกันก่อนนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ นั่งคุยกันก่อนนั่งเอาแรงก่อนนะครับเดินมากก็เหนื่อยนะครับ นั่งไปนะครับพี่น้องก็ ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
เราทราบขณะนี้ขบวนรถกำลัง
ก็จะเดินออกไปข้าง